ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นความสำเร็จนะ
ความสำเร็จนี่พูดพร้อมกันเลย แล้วก็ความชื่นใจด้วยนะครับ เรื่องราวของหนี้ใครเป็นอยู่กลุ้มใจเครียดทำมาหากินไม่ได้
ค่ะ
แต่วันนี้ครับถือว่าเป็นความสำเร็จของรัฐบาลก็ว่าได้นะฮะเรื่องราวของการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบนะฮะสำเร็จไปแล้วเกินครึ่งเกิน 50% ซึ่งวันนี้ฮะอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วด้วยครับ ต้องกล่าวต้อนรับเลยนะฮะท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยครับ ท่านสุรพงษ์จุลเจริญสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วครับ
ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านปลัดค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันแรกไหมที่มีการซูมอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วครับ
ค่ะก็จะได้เห็นหน้าค่าตาท่านปลัดด้วยนะแล้วก็คุณผู้ชมเห็น
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะเอ๊ะท่านปลัด มี reaction อย่างไรบ้างแนวทางการแก้ไขโหวันนี้มีหลากหลายเรื่องเลยพี่บอล
ใช่แล้วฮะ
ค่ะ
เรื่องแรกเลยครับต้องถามท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญก่อนเลยนะฮะท่านปลัดมท.เรื่องแรกเลย ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการแก้หนี้นอกระบบครับภาพรวมตั้งแต่เริ่มต้นโครงการนี้เลยฮะภาพรวมเป็นยังไงบ้างกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นครับท่านครับ
ครับด้วยความตั้งใจจริงของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเศรษฐาทวีสินแล้วก็คณะรัฐมนตรีของท่าน ที่ เห็นความสำคัญของปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เรื่องของการเป็นหนี้นอกระบบนะครับท่านนายกนี่ท่าน เปรียบเปยถึงขนาดว่าคนเป็นลูกหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับ จำนวนมากเนี่ยเหมือนทาสยุคใหม่นะครับเพราะว่า ไปเจอเจ้าหนี้ที่โหดๆนะครับ เช่นเก็บดอกก็แพงมากนะ20% ต่อเดือน30ต่อเดือน มีวิธีการทวงหนี้นอกระบบก็ใช้ความรุนแรงใช้ บางทีค้างหนี้อยู่400 บาท โดนยิงตายก็มีนะครับที่ชลบุรีที่พวกเราได้เห็นในข่าวคราวเนี่ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยความสำเร็จอันแรกก็คือว่าในผู้บริหารระดับสูงของประเทศคือคณะรัฐมนตรีเนี่ยท่านเอาจริงเอาจังในการที่ แสดงออกให้ข้าราชการแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของสังคมเนี่ยนะครับรับรู้รับทราบว่าต้องการแก้ไขปัญหาก็มอบนโยบายที่ชัดเจน ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเองนะครับท่านมท.1นะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับท่านก็ เป็นผู้ที่มาอำนวยการในการที่จะ ให้ ทุกภาคีเครือข่ายนะครับภายใต้การนำท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอนะครับ รวมทั้งถึงกรุงเทพมหานครด้วยเนี่ยนะครับ นำนโยบายเนี่ยมา ขับเคลื่อนอย่างเต็มที่เพราะนั้นจะเห็นว่า ตลอดระยะเวลานับตั้งแต่เราคิกออฟกันมา1 ธันวาคม 2566 แล้วก็จะครบกำหนดในการที่จะเปิดโอกาสให้ลูกหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับ มาแสดงตนเพื่อที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ ให้ ทางราชการบวกทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับช่วยกันในการที่จะ
ค่ะ
ช่วยกันไกล่เกลี่ยแก้ไขปัญหาหนี้เนี่ยก็มีผู้มาลง
ลงทะเบียนครับครับ
ส่งรายละเอียดมาให้มากถึง ลงทะเบียนเนี่ยนะครับ
ครับ
144,000 ฟลายนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ 8-9 วันนะครับจะครบ 29 กุมภานะครับ มูลหนี้ที่มาลงทะเบียนไว้เนี่ยสูงถึงหมื่นกว่าล้านนะครับหมื่นกว่าล้าน
อืม
10,394 ล้านบาทตัวเลขเมื่อวานเย็นนะครับ ก็ถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกัน ก็สังเกตได้ว่า ปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยอยู่ในเมืองใหญ่เยอะ
ครับ
นะอยู่ในเมืองใหญ่เยอะจังหวัดเล็กๆที่เป็นชนบทเนี่ย ปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบก็จะน้อยมากนะครับ ก็มีคนเป็นหนี้นอกระบบแต่ เขา ไม่ได้แบบ ถูก ขูดรีดหรือว่าถูก
อืม
ทารุณจิตใจในเรื่องของการที่จะต้องผ่อนชำระหนี้นะครับ ก็มีจำนวนไม่มากแล้วก็ไกล่เกลี่ยง่ายด้วยนะครับส่วนเมืองใหญ่ๆเนี่ยไกล่เกลี่ยยาก
อืม
ตอนนี้การไกล่เกลี่ยเนี่ยเราไกล่เกลี่ยได้ จำนวน ที่ท่านนายกเองก็อยากให้เห็นเยอะกว่านี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราไกล่เกลี่ยสำเร็จเนี่ยอยู่แค่ 15,000 กว่ารายนะครับ
ครับ
มูลหนี้ที่สามารถปลดเปลื้อง แล้วก็ ทำให้ลูกหนี้ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยอยู่ที่วงเงิน700 กว่าล้านบาทนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ ส่วนแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะเราจะเลิกไกล่เกลี่ยเปล่า
ค่ะ
ครับ
29 การไกล่เกลี่ยเนี่ยหรือการแก้ไขปัญหา
ท่านปลัดขอเรียนถามตรงนี้ก่อนค่ะก่อนที่จะมีกิจกรรมต่างๆเรื่องของการไกล่เกลี่ยหนี้นะคะที่บอกว่า 9 วันที่จะดีเดย์เนี่ยครบการลงทะเบียนถึงวันที่
ครับ
29 กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ
อืม
อย่างที่บอกไปว่าเรามีเป้าหมายในการที่จะไกล่เกลี่ยให้ได้ถึงเท่าไหร่แล้ว
ครับ
9 วันนี้เรามีแผนประชาสัมพันธ์เชิงรุกอย่างไรให้ทั้งลูกหนี้เนี่ยเข้ามาในระบบให้มากที่สุดอะค่ะ
คือ9 วันเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่าทุกวันเนี่ยพี่น้องสื่อมวลชนก็ช่วยประชาสัมพันธ์อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ
ครับ
เรื่องการลงทะเบียนเนี่ยผมสังเกตดูว่าเสนอทุกวันนะพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยให้ความสำคัญมากเพราะฉะนั้นในแง่ของการรับรู้ของพี่น้องประชาชนเนี่ยผมคิดว่ารับรู้กันครบถ้วนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการที่จะตัดสินใจเข้ามา
ครับ
แจ้งเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องประชาชนที่เป็นลูกหนี้นอกระบบนะครับ ต้องกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่าหนี้นอกระบบเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่อง ที่ เป็นเหมือนทาสยุคใหม่เนี่ยนะครับ
อืม
100% นะครับ บางส่วน ก็ให้กู้ยืมกันแบบฉันพี่น้องนะฮะ
อืม
คนตำบลเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ดอกก็อยู่ในเกณฑ์ที่
ปกติ
มี ความพึงพอใจอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เขาก็ไม่มาหรอกนะครับ
อ
อ๋อ
เพราะว่า
ืม
เขาก็คนไทยเราก็ มี ในเรื่องของ ไม่ได้ว่าแล้งน้ำใจกันทุกคนนะครับส่วนที่
ครับ
เดือดร้อนมากๆเนี่ยแล้วก็ที่มาลงทะเบียนเนี่ยก็อยากกราบเรียนว่าเราก็ใช้ทุกช่องทางนะครับ
ค่ะ
อาศัยพี่น้องสื่อมวลชนด้วยอาศัยหอกระจายข่าวของทุกหมู่บ้าน
ครับ อืม
ที่มีอยู่ทุกหมู่บ้านด้วยอาศัยช่องทางของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ ให้เป็นที่รับรู้รับทราบ แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ให้รีบลงทะเบียนนะครับส่วนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเราไม่ได้ทำแค่29 กุมภานะครับ
ครับ
ค่ะ
เราจะทำให้ครบ 100% ของผู้ที่มาลงทะเบียน โดยในกลุ่มผู้ลงทะเบียนเนี่ย สามารถแยกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มที่1เนี่ย เป็นกลุ่มน่าเราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกลุ่มมืออาชีพนะ
อืม
ก็คือข้อมูลของเจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยลูกหนี้นอกระบบเนี่ยไม่ค่อยรู้นะจะรู้จักแต่ชื่อเล่นนะ
อืม
เป็นลักษณะหมวกกันน็อกลักษณะอะไรพวกนี้นะ
อ๋อ
ที่ มาในการที่จะ ปล่อยกู้เก็บดอกนะครับ
แก๊งหมวกกันน็อกเหรอคะท่านคะ
ส่วนเนี้ย
เขาชื่อว่าแก๊งหมวกกันน็อกใช่ไหมคะ
ครับ เราสันนิษฐานนะครับแต่เรา
สันนิษฐานไว้ก่อน
เออ
ก็ส่ง
ใช่ไหมครับ
ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งทางผบ.ตร.เนี่ยให้นโยบายเน้นหนักนะครับว่าเราต้องดำเนินการ
ครับ
สืบค้น ดำเนินคดีกับทุกรายนะครับที่ทำผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ มาในรูปแบบไหนคะท่านปลัดแก๊งหมวกกันน็อกจะได้ให้พี่น้องประชาชนได้เฝ้าระวังเอ๊ะสังเกตพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยแก๊งนี้แน่นอน
ซึ่งข้อ ก็ คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามตลาดตามหมู่บ้านเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เขามีลักษณะของ
อืม
คนที่เป็นตัวแทนของ เจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยเขาก็ตะเวนเดินสายนะครับ
อืม เก็บตังค์ใช่ไหมฮะอืม
ไปเชิญชวนให้กู้ ไปเชิญชวนให้กู้
ครับ
แล้วก็เหมือนแบ่งโซนรับผิดชอบเป็นพื้นที่นะครับ
โอ้โห
ตัวอำเภอเมืองนี้คนนี้รับผิดชอบ
อ่า
นะก็ไปตามตลาดไปตามหมู่บ้านแจกการ์ดเล็กแจก รายละเอียดว่าเอาต้องการกู้เงิน
อืม
ให้ติดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เงินด่วนเงินไวอ่า
แล้วก็ปล่อยกู้แล้วก็มีหน้าที่เก็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็จะไม่รู้จักว่าไอ้คนที่เอาเงินมาปล่อยเนี่ยมันชื่ออะไรบ้านอยู่ที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วพวกนี้ก็มักจะมีพฤติกรรมการทวงหนี้ที่รุนแรงด้วยนะครับ
คือใคร มียังไงบ้างอะครับท่านปลัด
ซึ่ง
พฤติกรรมการทวงหนี้ที่รุนแรงที่เจอครับ
ครับ ก็เช่
ทำร้ายร่างกายอะไรถึงขนาดนั้นไหมคะ
นทำลายข้าวของตบตีห
อืม โอ้โห
รือไม่ก็ด่าทอนะครับแล้วก็ มีลักษณะถึงขนาดทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำให้เสียชีวิตก็มีนะครับ ก็
อืม
อืม
ปรากฏข่าวอยู่เนืองๆนะครับจนท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้สมญานามว่าเป็นการเป็นทาสยุคใหม่ เป็นการค้าทาสยุคใหม่ใช้
อืม
ค่ะ
วิธีรุนแรงวิธี ทำร้ายร่างกายและจิตใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ส่วนเนี้ย ก็จะไปอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง 100% ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นรายนะครับ 4-5 หมื่นรายที่เราส่งไปให้นะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเรามีข้อมูลครบแต่มีพฤติกรรมรุนแรงก็มีนะจาก
อืม
อืม
การ อันนี้ก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับเรียนว่ากลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดนะครับ
อืม
กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มที่เรามีข้อมูลครบ แล้วก็เจ้าหนี้นอกระบบเนี่ย สามารถติดต่อตัวได้นะครับเราก็เชิญให้มาไกล่เกลี่ยนั่งโต๊ะเจรจานะครับคนร่วมเจรจาก็มีทั้งอัยการคุ้มครองสิทธิ์
ครับ
นะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีท่านนายอำเภอ
ค่ะท่าน
กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกนี้นะครับเราก็ช่วยกันนะครับแล้วก็มีธนาคารออมสินธกส.นะครับ ซึ่งนายกเนี่ยท่านก็หัวดีนะทานก็บอกว่าก็จัดเป็นตลาดนัดแก้หนี้นอกระบบซึ่งต
ครั่บ แก้หนี้อ่า
อันนี้คือนอกเหนือจาก
อนนี้
29 ถูกไหมคะจะมีตลาดนัดแก้หนี้ในแต่ละภูมิภาคถูกไหมคะ
ทางท่าน มีทุกจังหวัดเลยครับมีทุก
ค่ะ
อืม
จังหวัด สัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับคือเอาอาศัยวันหยุดนะครับเพราะว่าวันธรรมดาพี่น้องข้าราชการก็
ทำงาน
ไกล่เกลี่ยหนี้แบบ
อืม
ตามรูปแบบนะครับก็คือตั้งโต๊ะอยู่ที่
อืม
ศูนย์แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของจังหวัดของอำเภอแต่พอวันหยุดที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำหนดเนี่ย หน่วย ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะทุกกระทรวงนะครับก็จะมาเปิดห้องประชุมหอประชุม
ครับ
นะเชิญชวนให้ คนที่ประสงค์จะมาพูดคุยกันเนี่ยนะครับได้มาพบกันแบบ one stop service นะครับ
ค่ะ
ก็คือตกลงไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยนะออมสินกับธกส.ก็พร้อมปล่อยกู้เพื่อให้ลูกหนี้นอกระบบเนี่ยเอาเงินต้นนะไปคืนเจ้าหนี้นอกระบบแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ เจ้าหนี้นอกระบบถ้าอยากทำแบบถูกกฎหมายนะกระทรวงการคลังก็จัด หน่วยไอ้ฟิโกไฟแนนซ์นะครับหรือหน่วยปล่อยกู้ขนาดเล็ก
ค่ะ ท่านปลัดเรียนถามอย่างนี้ว่าเรื่องของการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ในทุกจังหวัดเนี่ยเป็น
นะครับ
อืม
หนึ่งในขั้นบันไดที่ทางภาครัฐได้วางระบบเอาไว้ทั้งหมด4ขั้นอยากให้ท่านได้พูด
ถูก
ขั้นบันไดในการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบครบทั้งวงจรหน่อยว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ครับก็ เรานอกจากจะทำตลาดนัดแก้หนี้นอกระบบแล้วนะครับเรามีเรื่องของการ จัดเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของอาชีพในเรื่องของการที่จะเพิ่มพูนรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ระยะทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับมีเรื่องของการที่จะ หาแหล่งเงินกู้นะครับให้เข้าสู่ระบบได้นะครับก
ค่ะ
ครับ
็ ขั้นตอนก็มีตามที่ผมได้กลับเรียนนะครับ
ครับ
ก็คือสำรวจข้อมูล
ค่ะและที่สำคัญคือเป็นหนี้แล้วต้องไม่กลับมาเป็นซ้ำใหม่ถูกไหมฮะ
ก็คือเรื่องของการพัฒนาอาชีพ
อืม
ในการที่จะส่งเสริมให้เขามีทั้งเรื่องของการลดรายจ่ายนะครับ
ครับ
เพื่อพึ่งพาตนเองนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการที่จะพัฒนาลงทุน ในการที่จะทำให้อาชีพของตัวเองเนี่ยมีรายได้ที่ดีเพิ่มมากขึ้น ส่วนในระดับมหภาคนายกรัฐมนตรีให้คำมั่นไว้ว่า รัฐบาลของท่านเนี่ยนะครับคณะครม.ของท่านเนี่ยนะครับจะกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศ
ครับ
ควบคู่กันไปนะครับอันนี้ก็จะทำให้ พวกเราเนี่ยนะครับก็ มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่า ทั้งในเชิงปัจเจกบุคคล คุณก็จะมีโอกาสได้รับเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มีโอกาสในการที่จะ ไปสู่ การมีอาชีพที่ดีสินค้ามีรายได้ดีนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีโอกาสได้ ลดรายจ่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนในภาพเชิงภาพรวมเนี่ยนะครับเศรษฐกิจของประเทศก็รัฐบาลจะทุ่มเทสรรพกำลังนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในทุกด้านทั้งด้านการท่องเที่ยวการ
ค่ะ
มีสินค้าราคาเกษตรราคาดีๆ
อืม
นะครับแล้วก็ การส่งออกการอะไรพวกนี้นะครับท่านก็จะกระตุ้นทุกวิถีทางนะครับ
ค่ะ
ครับ
รวมทั้งซอฟต์พาวเวอร์ของท่านด้วย
ท่านปลัดเรียนถามอย่างนี้ว่าลูกหนี้ที่ฟังแบบนี้แล้ว9วันดีเดย์แล้วอีกไม่กี่วันเองนะลูกหนี้กลุ่มไหนนะคะที่สามารถที่จะเข้าข่ายในการแก้หนี้นอกระบบที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้เปิดให้ลงทะเบียนมีกลุ่มไหนบ้างที่ไปลงได้
ครับ
ก็ทุกกลุ่มนะครับที่เป็นหนี้อยู่นอกระบบเนี่ยนะครับท่าน
ครับ
สามารถ ไปลงทะเบียนได้แล้วการลงทะเบียนเนี่ยก็อำนวยความสะดวกครับ
อืม
ลงทะเบียนทางออนไลน์ก็ได้นะครับก็คือ
ช่องทางไหนได้บ้างครับ ออนไลน์ได้ครับ
debt.dopa.go.th นะ debt.dopa นะครับ
อืม
TH
.go.th นะครับ
TH ครับ
ก็ลงทะเบียนออนไลน์ก็ได้หรือจะไปด้วยตัวเองก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ว่าการอำเภอทุกสำนักงานเขตทุกจังหวัดนะไปได้หมดนะครับ ก็กลับเรียนด้วยความเคารพว่าท่านไม่ต้องลังเลหรอกไม่ต้องสงสัยว่าเข้าเกณฑ์ไหมนะท่านลงทะเบียนได้เลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับไปถ้าไม่
อืม
อืม
มั่นใจนะครับเรามีฮอตไลน์สายด่วน1567นะครับ
ครับ อืม
ศูนย์ดำรงธรรมซึ่งโทรฟรีนะครับ บริการ ตอบข้อซักถาม
ค่ะ
ปัญหาต่างๆนะครับท่านสามารถ
ครับ
อืม
ใช้ได้นะครับ
ครับใน
ครับ
ท่านค่ะ
ครับในส่วนของในอนาคตครับเมื่อกี้เราทราบเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบไปแล้วที่ถือว่าประสบความสำเร็จทิศทางในการแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นอีกในเรื่องของหนี้สินครัวเรือนที่จะเกิดขึ้น
อ่า ค่ะ อืม
แนวนโยบายของภาครัฐนะฮะท่านครับที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนอกจากหนี้นอกระบบเรามีแนวทางอะไรอีกบ้างครับในอนาคตครับ
ครับตอนนี้ก็กระทรวงที่มีหน้าที่นะครับในเรื่องของการ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะครับแล้วก็อาชีพต่างๆเนี่ยครับก็ได้รับมอบนโยบายรวมทั้งกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับในการที่เราจะต้องลงไปทำงานร่วมกับ7ภาคีเครือข่ายในการที่จะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับ ทั้งในเรื่องของการลดรายจ่าย เรื่องของการขยายโอกาสนะครับเพิ่มรายได้ขยายโอกาสนะครับก็ ทำกันทุกกระทรวงนะครับ
ครับ
ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยก็ดำเนินการอย่างเต็มที่ ส่วนที่สำคัญต่อมาเนี่ยที่ทางผมเองก็ได้เสนอ ต่อผู้บริหารนะครับที่เรามาประชุมร่วมกันก็มีทั้งกระทรวงการคลัง สภาพัฒน์
อืม
สำนักงบนะท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกนะครับ ทุกกระทรวงก็มาร่วมคุยกันเนี่ยผมก็เสนอไปบอกว่า อนาคตเนี่ยเราก็ต้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ย สามารถเข้าสู่แหล่งเงินทุนเนี่ย
อืม
ได้โดยง่ายนะครับเพราะว่า พี่น้องที่เป็นหนี้นอกระบบส่วนใหญ่ก็จะ มี ประวัติในเรื่องของบูโรเครดิตอะไรพวกนี้นะครับเครดิตบูโรนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้สถาบันการเงินเนี่ย
ไม่ผ่านเวลาไปกู้
ติดขัดในเรื่องของระเบียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งเงินทุนที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆโดยดูพฤติกรรม
อืม
ดูของ ความรับผิดชอบ
ครับ
นะครับแล้วก็ ช่วยให้เขาเนี่ยนะครับสามารถแก้ไขปัญหาชีวิตได้เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลก็มีกองทุนหลายกองทุนนะครับที่อยู่ในหมู่บ้าน
ครับ
เช่นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
อืม
กองทุนหมู่บ้านนะครับ ในส่วนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ย กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบอยู่ นะครับเข้าถึงได้ง่าย
ครับ
คิดดอกแค่ร้อยละ 0.01 ต่อ
ดอกเป็นธรรม
โอ้
ปี
นะ
ดอกน้อยมากนะฮะ
อืม
ดอกเหมือนไม่เก็บอ่ะนะ
<laughs> เหมือนให้ฟรีเลยครับท่าน
ดูที่ แผนงานที่กลุ่มสตรีจะไปลงทุน
ครับ ฮะ
ทำมาหากินอะไรอันนี้ก็เราก็มีปัญหาว่าเงินทุนที่จะให้พี่น้องประชาชนยืมเนี่ยมันไม่พอกับความต้องการ
อืม
นะครับเราก็เสนอไปว่าก็ใช้ช่องทางนี้
ค่ะ
อืม
แล้วหนี้เสียเนี่ยต่ำมากนะครับ
อืม
อ๋อ
ไม่ถึง10%และคำว่าหนี้เสียเนี่ยนะครับเป็นหนี้เสียที่ไม่ได้เป็นศูนย์
ค่ะ
อยู่ระหว่างติดตามเพราะว่าพี่น้องสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยท่านอาศัยอยู่ในตำบลหมู่บ้านนี่แหละ
ครับ
แล้วการให้กู้ยืมก็ไม่ได้ให้กู้ยืมมากนะครับ
อืม
ให้กู้ยืมในหลักแค่ 2-3 แสนบาทต่อกลุ่ม
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วแต่
ท่านค่ะ
ไอ้โปรเจกต์ ไฟแนนซ์ที่จะเอามาให้คณะกรรมการตรวจสอบว่าลงทุนขายข้าวแกง
อ่า
อืม
ทำกับข้าวเป็นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าขายตรงไหนอะไรเอาขายได้เอาให้ยืมไป
อ่า
อืม
ลงทุน50,000 แสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วก็ไปติดตามว่า
นะครับแล้วก็
ค่ะ
ดอกผลเป็นยังไง
ก็ดูศักยภาพของเขาด้วยเนาะ
เพราะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องแหล่งเงินทุนเนี่ยก็สำคัญนะเรื่องแหล่งเงินทุนเนี่ยก็
อืม
ท่านปลัด
สำคัญ
เรียนถามแบบนี้ค่ะเนื่องจากเวลาเรา มีจำกัดนะคืออยากจะสอบถามว่าถ้ากรณีที่ลูกหนี้ที่ได้รับการไกล่เกลี่ยโอเคเขาปลดหนี้ได้แน่นอนโดย
ครับ
อืม
ภาครัฐให้ความช่วยเหลือแต่กรณีที่ไกล่เกลี่ยไม่ได้เขาจะไปช่องทางไหนอย่างไรนะคะอยากให้ท่านปลัดได้พูดถึงประเด็นนี้หน่อย
คือการไกล่เกลี่ยไม่ได้เนี่ยนะครับเรามีแนวทางก็คือว่า ถ้ามันส่วนใหญ่ก็ไกล่เกลี่ยไม่ได้มันเกิดจากเจ้าหนี้นอกระบบ
อืม
นะ
ไม่ยอมไม่ยอมเหรอฮะท่านหรือ
ไม่ใช่ลูกหนี้นอกระบบหรอกถูกไหมฮะเพราะว่า
ครับ
เจ้าหนี้นอกระบบเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาสูญเสีย
อืมผลประโยชน์ครับ
รายได้ที่เขาคาดหวังไว้ไอ้ดอกที่เคยแพงๆนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเราไม่ค่อยกลัวเพราะว่า
อืม
เราถือกฎหมายนะครับ
อืม
เจ้าหนี้นอกระบบเนี่ย คุยกันตรงๆก็คือว่า
ค่ะ
ท่านทำผิดกฎหมายอยู่
ครับ
นะหนึ่งท่านไม่มีใบอนุญาตให้ปล่อยกู้ทำอาชีพปล่อยกู้ท่านไม่มี
อืม ค่ะ
สองเนี่ย จำนวนดอกเบี้ยที่ท่านเก็บอยู่จากลูกหนี้เนี่ยมันแพงเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมั่นใจนะครับว่าถ้าเชิญมาพบคุยกันได้เนี่ยยังไงก็ไกล่เกลี่ยได้แล้วก็
อ๋อค่ะ
นโยบายที่ท่านมท.1ท่านอนุทินชาญวีรกูลมอบไว้เนี่ย ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอทุกคนเนี่ยนะก็คือว่าต้องไกล่เกลี่ยให้ได้ 100%
ครับ
นะครับกรณีที่คุยไม่รู้เรื่องก็ดำเนินคดีนะครับ
ค่ะ
อืม
เข้าสู่กระบวนการของกฎหมาย
ก็เพราะฉะนั้นเราก็มีแค่นั้นนะครับ
อ่
ครับ
ครับ
ในช่วงท้ายแล้วฮะท่านครับอยากให้ท่านปลัดฝากกับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วกำลังแบบลังเลใจว่าเอ้ยยังกลัวอยู่หรือว่ายังไม่มั่นใจที่จะเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้ท่านฝากทิ้งท้ายในรายการนิดนึงครับท่านครับ
า อืม
ครับก็รัฐบาลนะครับตั้งใจจริงอยากจะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเรื่องหนี้นอกระบบให้ทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นหนี้นอกระบบอยู่นะครับอย่ารีรอเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าการรีรอท่านถ้าท่านสามารถชำระหนี้ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าการรีรอท่านพร้อมกับการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยนะครับชีวิตท่านไม่ปลอดภัยชีวิตท่าน
อืม
ไม่มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มา พบหรือว่ามาให้ข้อมูล กับทางราชการเนี่ยนะครับทางราชการจะได้เป็นคนกลางนะครับช่วยเหลือท่าน
ค่ะ
ช่วยไกล่เกลี่ย
นะครับแล้วก็รับรองว่า ข้อมูลของท่านเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองนะครับ จะมีท่านกับเจ้าหน้าที่แล้วก็เจ้าหนี้นอกระบบนะครับที่ทราบนะครับ
ครับ
สาเหตุที่ทราบเพราะเราต้องเชิญเขามานะมาคุยกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยคุยกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อหน้าท่านอัยการ
อืม
คุ้มครองสิทธิ์ต่อหน้าท่านนายอำเภอ
ค่ะ อืม
ต่อหน้าผู้จัดการแบงค์นะครับดีกว่าครับดีกว่านะครับเพราะนั้นก็อย่ารีรอครับ
ครับ
รีบลงทะเบียนได้24 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะท่านค่ะ
ทางออนไลน์นะครับ
ครับ
dev.dopa.go.th หรือจะไปพบท่านนายอำเภอก็ในวันเวลาราชการนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะท่านปลัดค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยครับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญเดี๋ยวโอกาสหน้ากราบเรียนเชิญมาร่วมรายการเลย
ครับยินดีครับครับ
วันท้ายๆอะค่ะท่านป่ลัด
ใช จะได้มานะฮะให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลัดค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญจริงๆน้องฝน่
ใช ก
บางคนแบบเครียดกลุ้มใจอย่างที่
็ อืม
ที่ท่านบอกเลยอ่ะ
ไม่กล้าไปลงทะเบียนน่ะแล้วก็ปล่อยดอกผลไปเรื่อยๆอ่ะมันก็เพิ่มทบต้นทบดอกไปเรื่อยนะคะก็ไปลงทะเบียนกันได้จนถึง 29 กุมภาพันธ์นะคะก็ไปขอคำปรึกษาลงทะเบียนณศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดห้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง
ที่ไหนบ้าง ครับ
ห้องศูนย์ดำรงธรรมอำเภอสำนักงานเขตทั้ง50เขตของกรุงเทพมหานครตลอดจนนะคะพื้นที่การจัดมหกรรมตลาดนัดแก้หนี้ระดับจังหวัด
ครับ
และตลาดนัดแก้หนี้อำเภอและลงทะเบียนออนไลน์ได้
ได้
ย้ำกันไปนะ
dep ใช่ไหม .dopa.go.th
DEBT นะคะ DEP นะคะ
แล้วก็สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมด้วยคุณผู้ชมจดเบอร์ไว้1567โทรฟรีด้วยนะ
จำง่ายๆ
1567นะฮะลองโทรไปสอบถามดูตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นี่ขึ้นหน้าจอให้แล้วด้วยนะฮะเป็นความตั้งใจของภาครัฐจริงๆที่จะช่วยแก้หนี้นะฮะพอเราหมดหนี้ปั๊บเนี่ยเราจะได้กลับมาทำมาหากินกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
บางคนกลุ้มใจ
ใช่ค่ะเขาก็มีหลากหลายหน่วยงานนะร่วมพัฒนาฝีมือแรงงานกันด้วยอย่างกรมพัฒน์เองก็ไปติดต่อ
ครับ ก็ช่วย